เศรษฐาไม่รู้ใครนั่งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย โยนถามพิชัยย้ำกิตติรัตน์เป็นไม่ได้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.คนปัจจุบันจะหมดวาระลงในเดือนกันยานี้รัฐบาลเตรียมคนมานั่งแทนหรือยังว่าไม่ทราบต้องถามนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้ก็เป็นไปตามกลไกของการแต่งตั้งส่วนนายกิตติรัตน์ ณ ระนองที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นไม่ได้อยู่แล้วเพราะนายกิตติรัตน์ดำรงตำแหน่งเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีส่วนคนที่จะมาเป็นประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องมีแนวนโยบายเดียวกันกับรัฐบาลใช่หรือไม่นายเศรษฐาระบุค่ะว่าไม่ทราบต้องถามนายพิชัยเมื่อถามว่าวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีความคาดหวังว่าจะมีการพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยลงหรือไม่นายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวว่าเรื่องนี้ตนได้พูดไปแล้วความคาดหวังก็ชัดเจนตนไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าไปก้าวก่ายส่วนหากไม่ได้ลดดอกเบี้ยตนก็ยังจะคงเดินหน้าเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วและยึดความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างว่าทำไมเศรษฐกิจถึงไม่ดีเราต้องทำงานกันต่อนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวที่ยังมีความสับสนจนมีหลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าตนไม่ได้ติดตามตรงนี้ขอให้เป็นขั้นตอนของฝ่ายนิติบัญญัติต่อไปขณะที่การเตรียมการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ล่าสุดค่ะกระทรวงกลาโหมได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปซักซ้อมทำความเข้าใจตอบคำถามกับสสพรรคเพื่อไทยนั้นนายกรัฐมนตรีระบุว่าการเตรียมความพร้อมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและให้เกียรติซึ่งกันและกันต่อกันที่ทนายความหลานรัฐมนตรีช่วยชื่อดังไม่กังวลหลังตรวจเจอฉี่ม่วงรอดูตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวนายเกลิดเกียรติกิ่งแก้วทนายความของนายนรเศรษฐ์หลานรัฐมนตรีช่วยชื่อดังเดินทางมายังสน.มักกะสันเพื่อขอเข้าเยี่ยมผู้ต้องหาหลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาล1ค่ะบุกจับภายในโรงแรมกลางกรุงพร้อมของกลางยาไอซ์จำนวน6ถุงอาวุธปืน11 มม. 1 กระบอกและกระสุนปืนอีก6นัดโดยทนายความค่ะเปิดเผยว่าส่วนตัวไม่ได้มีความกังวลใดๆเบื้องต้นทางญาติของผู้ต้องหาได้เตรียมหลักทรัพย์มาในการประกันตัวไว้แล้วส่วนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นยังไม่ทราบรอดูอัตราที่ศาลเรียกส่วนกรณีที่ตำรวจพบสารเสพติดในร่างกายของผู้ต้องหาทั้ง4คนนั้นก็คงต้องให้การไปตามข้อเท็จจริงและรอดูว่าพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ในส่วนของโรงแรมค่ะทราบมาว่าเป็นการนัดพูดคุยธุระส่วนตัวกันซึ่งผู้ต้องหาหญิงทั้งสองตนก็ไม่ทราบว่ารู้จักกันมานานหรือไม่รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างนายนรเศรษฐ์กับรัฐมนตรีช่วยชื่อดังตนก็ไม่ทราบเพราะดูแลแค่เรื่องทางคดีเท่านั้นแต่ยืนยันค่ะว่าไม่ส่งผลกระทบต่อตัวของรัฐมนตรีช่วยชื่อดังอย่างแน่นอน อัจฉริยะให้ข้อมูลเพิ่มเติมปคบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสามีภรรยาชื่อดังอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนปคบกรณีที่สองสามีภรรยาดาราชื่อดังโพสต์ขายสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดความอ้วนโอ้อวดเกินจริงซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพรบอาหารและยามาตรา 40 และ 41 ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก 3 ปีและปรับ 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนายอัจฉริยะค่ะเปิดเผยว่าซึ่งจากที่ตนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบเนื่องจากตนได้ฟังคำแถลงข่าวของทางสองสามีภรรยาและทางทนายที่มีอยู่ประมาณ3ประเด็นที่ตนสามารถจับใจความได้จากการแถลงข่าวของสองสามีภรรยาซึ่งจากกิริยาที่เห็นมองไม่เห็นเลยว่าจะมีความรับผิดชอบอะไรเลยแล้วยังบอกอีกว่าอาหารเสริมมีการปลอมแปลงไม่มีการผสมสารไซบูรามีนอีกนายอัจฉริยะค่ะกล่าวอีกว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ควรที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรื่องนี้ควรเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี้และประเด็นที่ทางสองสามีภรรยาได้โทรมาไกล่เกลี่ยกับตนนั้นบอกว่าขอโทษและพร้อมเยียวยาตนขอบอกไว้ตรงนี้ค่ะว่าตนไม่รับคำขอโทษเนื่องจากตนโดนดูถูกว่าโดนรับจ้างมาทั้งบอกว่าใส่ร้ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเขาซึ่งในความเป็นจริงค่ะตนไม่ได้ที่จะใส่ร้ายเขาสิ่งที่ตนทำเพื่อความถูกต้องและไม่อยากให้ใครนั้นได้ตกเป็นเหยื่อได้ออกหมายเรียกทางเจ้าของโรงงานที่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วและจะมีการตรวจสอบภาษีของบริษัทต่างๆที่ผลิตอาหารเสริมนี้ว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรก็ตามตนจะเดินหน้าดำเนินคดีกับผลิตภัณฑ์นี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทางผลิตภัณฑ์จะเลิกขายหรือว่าเลิกโพสต์อ้างสรรพคุณที่เกินจริง ปิดท้ายกันที่ตำรวจจับกุมแรงงานเถื่อนชาวเมียนมา4คนคาขบวนรถไฟขณะเดินทางมาจากกรุงเทพมาลงที่หาดใหญ่ตำรวจกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะร่วมกับตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมบนขบวนรถไฟจับกุมแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาจำนวน4คนเป็นชายทั้งหมดประกอบด้วยนายรัฐอายุ 25 ปีนายไนซูอายุ 25 ปีนายซออายุ 29 ปีและนายเอนัมอายุ 19 ปีโดยจับกุมได้คาขบวนรถไฟรถเร็วขณะเดินทางมาจากกรุงเทพมาลงที่สถานีรถไฟหาดใหญ่โดยนั่งปะปนมากับผู้โดยสารรถไฟเมื่อรถไฟขบวนนี้มาถึงสถานีค่ะเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปล็อกตัว4คนบนรถตู้โดยสารทันทีจากการตรวจสอบพบว่าเป็นแรงงานเถื่อนหลบหนีเข้ามาในเมืองไม่มีหนังสือเดินทางและควบคุมตัวไปสอบสวนทราบว่ามีนายหน้าพามาขึ้นบนรถไฟและจากนั้นจะมีคนมารับช่วงต่อโดยปลายทางค่ะน่าจะถูกส่งต่อไปที่ประเทศมาเลเซียเบื้องต้นค่ะถูกแจ้งข้อหาว่าเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต